ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิด คู่คิดคนไทยสร้างรายได้จริง ขยายสาขาทั่วประเทศกว่า สองพันห้าร้อย แห่ง นี่คือยุคที่คนไทยต้องการสร้างรายได้เพิ่ม เพื่อให้มีเงินไว้สำหรับการจับจ่าย เพราะปัจจุบันค่าครองชีพแพงขึ้น การมีรายได้เพียงทางเดียวไม่เพียงพอสำหรับการดูแลตัวเองและครอบครัว แต่ก็เป็นคำถามใหญ่ๆว่าอะไรคือการลงทุนที่ดีที่สุด ในเมื่อบางทีก็มีงบจำกัดแถมยังไม่มีประสบการณ์ บางคนไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร เพื่อให้มีโอกาสประสบความสำเร็จ ด้วยเหตุนี้ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า สิบหก ปี ไม่ใช่เป็นเพียงแค่แฟรนไชส์ที่สร้างอาชีพ แต่เป็นแฟรนไชส์ที่สร้างรายได้ดีจริง การันตีจากสาขาปัจจุบันที่มีอยู่ทั่วประเทศกว่า สองพันห้าร้อย แห่ง ลงทุนกับไจแอ้นแล้วดียังไง ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดถือเป็นแฟรนไชส์อันดับต้นๆของประเทศไทยที่ได้รับการยอมรับถึงการเติบโตและขยายสาขาอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดนี้เกิดจากการบริหารงานของคุณอานพวัฒนกูล กรรมการผู้จัดการที่มีคติพจน์ในการทำงานว่าคิดได้แล้วต้องทำและต้องอดทนทำให้สำเร็จ โดยมีแบรนด์คอนเซปต์ที่ชัดเจนว่าคู่คิดคนไทยสร้างรายได้จริง หลายคนถามว่าลงทุนกับไจแอ้นแล้วดียังไง ใครๆก็เริ่มได้ ไม่ต้องมีทุนสูง ไม่ต้องมีประสบการณ์ แบรนด์ที่พร้อมอยู่เคียงข้างผู้ลงทุนให้คำปรึกษาและช่วยเหลือเต็มที่ ปรับธุรกิจตามเทรนด์ตอบโจทย์ทุกยุคทุกไลฟ์สไตล์ อยู่คู่คนไทยกว่า สิบหก ปี มาตรฐานการันตีด้วยรางวัลต่างๆ สร้างรายได้จริง เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจ ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิด มีวิสัยทัศน์ในการทำธุรกิจที่มุ่งมั่น สร้างอาชีพให้ผู้คนมีรายได้ พร้อมนำไปเลี้ยงครอบครัวได้อย่างมีความสุข และความสุขของแฟรนไชส์ซีก็ถือเป็นความสุขและความสำเร็จของไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิด ความประทับใจที่มีค่ามากกว่าเงินทอง คือการที่แฟรนไชส์ซีบางคนมีหนึ่งสาขา บางคนมีห้าสาขา บางคนมีสิบสาขา หรือบางคนมีถึงยี่สิบสาขา สร้างรายได้เสริม รายได้หลัก ทำให้มีบ้าน มีรถ มีเงินส่งลูกเรียน จากการขายลูกชิ้นที่ใครๆมองว่าเป็นอาหารง่ายๆ อาหารธรรมดา แต่หากตั้งใจทำจริง รายได้จากการขายไม่ธรรมดา และพลิกชีวิตให้คนจำนวนมากได้ เปิดร้านไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดใช้งบเท่าไหร่ รายได้ดีแค่ไหน จุดเด่นของไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดคือมีแพ็กเกจลงทุนให้เลือกเยอะมาก เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้ลงทุนในทุกรูปแบบ งบลงทุนเริ่มตั้งแต่ สามพัน ถึง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โมเดลลงทุนก็มีให้เลือกตั้งแต่ชุดทดลองขาย ชุดป้ายอุปกรณ์ ชุดตลาดนัดพกพา ชุดตกแต่งร้านจัดเต็ม ชุดเคาน์เตอร์อลังการ ชุดซุ้มเป็นต้น ถ้าถามว่ารายได้ดีแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับทำเลในการขายเป็นสำคัญด้วย ยกตัวอย่าง ชุดตลาดนัดพกพา ค่าใช้จ่ายเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ของแถมมากกว่า สี่สิบ รายการ เช่น เคาน์เตอร์สแตนเลสพับได้ ป้ายตกแต่งร้านแบบครบชุด หากรับรูปแบบไฟฟ้าจะได้เตาไฟฟ้า หากรับรูปแบบแก๊สจะได้หัวเตาแก๊ส หัววาล์วพร้อมสายครบชุด รวมถึงได้วัตถุดิบ สิบเจ็ด รายการ เช่น ลูกชิ้นปลาระเบิด กุ้งระเบิด ไส้กรอกค็อกเทล ปลาแผ่นกรอบ ถ้วยต่างๆที่นำไปขายสร้างรายได้กว่า ห้าพันหกร้อย บาท โดยลักษณะโมเดลธุรกิจแฟรนไชส์ของไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิด คือทางแบรนด์จะเป็นผู้จำหน่ายวัตถุดิบให้ผู้ที่มาซื้อแฟรนไชส์เพื่อให้ทุกสาขามีมาตรฐานและคุณภาพคงที่ มีทีม คิว ซี คอยตรวจสอบร้านทุกวัน พร้อมทีมช่วยให้คำแนะนำในการพัฒนาร้านให้ทันสมัย มีบริการเปลี่ยนป้ายฟรีทุก สอง ปี มีคู่มือ เอส โอ พี หรือคู่มือขั้นตอนการปฏิบัติงานประกอบการขาย เช่น ขั้นตอนและวิธีการทอด สอนเปิดร้านแบบตัวต่อตัว เพื่อเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างมืออาชีพ นอกจากนี้ยังส่งเสริมการตลาดออนไลน์ในทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มทั้ง Facebook ไอ จี TikTok รวมถึง Search Engine อย่าง Google ด้วย เคล็ดลับลงทุนทำยังไงให้ยอดขายปังๆ ในส่วนของการลงทุนกับไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิด แม้จะมีระบบบริหารจัดการที่ดี มีวัตถุดิบคุณภาพพร้อมสนับสนุนด้านการตลาดเต็มที่ แต่เพื่อให้เป็นการลงทุนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็ต้องมีเคล็ดลับน่าสนใจที่จะแนะนำให้ไปใช้คือ เริ่มต้นจากการสร้างร้านแรกให้มั่นคง เพื่อเรียนรู้ถึงปัญหาจุกจิกต่างๆที่อาจตามมา และดูว่ากระแสเงินสดหมุนเวียนได้ดีหรือไม่ บริหารจัดการกระแสเงินสดหรือ cash flow ให้ดี บางร้านที่ขายดีอาจจะเจ๊งได้ ถ้าบริหารจัดการเรื่องการหมุนเวียนเงินไม่ดี พยายามดูแลชื่อเสียงของแบรนด์ให้ดีที่สุด อย่าทำอะไรผิดพลาดหรือไม่ดีต่อลูกค้า เพราะในปัจจุบันกระแสโซเชียลมีเดียเปลี่ยนแปลงไปมาก การทำผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจส่งผลให้เสียชื่อเสียงและธุรกิจจบลงได้ง่ายๆ หาวิธีสร้างความง่ายและความเป็นขั้นเป็นตอนในการดำเนินธุรกิจให้เข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น และเพื่อเพิ่มโอกาสในการเปิดร้านสร้างรายได้มากขึ้น ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดยังได้พัฒนาเรื่องทำเล โดยจับมือเป็นพันธมิตรกับแบรนด์ยักษ์ใหญ่ต่างๆ เพื่อให้คนสนใจลงทุนได้มีทำเลทองสำหรับเปิดร้าน ปัจจุบันหลายสาขากระจายอยู่ในสถานีบริการน้ำมัน โดยเฉพาะสถานีบริการน้ำมันปตท.ที่มีมากกว่า สี่ร้อย สาขา ส่วน location ที่ขายดีอื่นๆ ก็เช่น ในห้างสรรพสินค้า และบริการใกล้ร้านสะดวกซื้อเป็นต้น กว่าจะเป็นแบรนด์ขวัญใจคนไทยทั่วประเทศ และยิ่งใหญ่อย่างในวันนี้ ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดผ่านประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย เหนือสิ่งอื่นใดคือการยึดมั่นในแนวทางการสร้างอาชีพให้คนไทยที่เข้าใจดีว่าบางคนทุนมาก บางคนทุนน้อย บางคนไม่มีทุน แต่ขอเพียงมีใจอยากลงทุน สามารถเข้ามาปรึกษากับไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดที่จะหาทางออกร่วมกัน และสร้างอาชีพให้คนไทยได้ทุกคน สนใจลงทุนแฟรนไชส์ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สาม ห้า ห้า แปด แปด หรือ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ หก เก้า เก้า เก้า
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด